นิทานเรื่องหนูนากับพังพอน กาลครั้งหนึ่งบรรดาหนูนาและเหล่าพังพอนต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงทุ่งนาที่อุดมสมบูรณ์ แต่ขนาดตัวที่ใหญ่กว่าจึงทำให้เหล่าพังพอนเป็นฝ่ายได้เปรียบเหล่าหนูนาอยู่เสมอ แต่หนูนาก็มีจำนวนที่เยอะมากและมักพากันวิ่งหนีลงเสียทุกครั้ง รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ทำให้ยังรู้แพ้ชนะกันเด็ดขาด วันหนึ่งบรรดาหนูจึงปรึกษากันว่า ผู้นำที่เข้มแข็งและกล้าหาญขึ้นมานักตัวหนึ่งจากพวกพ้องของมัน ด้วยความหวังครั้งนี้จะช่วยทำให้มันได้รับชัยชนะอีกครั้ง กระทั่งหนูนาตัวหนึ่งได้รับการแต่งให้เป็นแม่ทัพและด้วยความต้องการข่มขวัญเหล่าศัตรูมันจึงมงกุฎที่ทำขึ้นจากเขาวัวมาใส่ อีกทั้งยังเสื้อเกราะเหล็กกล้าไว้ที่ตัว ดูน่าเกรงขามแก่บรรดาหนูทั้งหลายยิ่งนัก ในการต่อสู้ครั้งใหม่หลังจากนั้น บรรดาหนูก็ยังคงเสียท่าให้แก่เหล่าพังพอนจนต้องนึกหลบหลู่เหมือนเช่นเคย หนูนาเป็นผู้แม่ทัพกลับวิ่งหนีไม่ทันเนื่องจากชุดเกราะและมงกุฎอันหนักอึ้งที่สวมใส่อยู่ ท้ายที่สุดมันจึงตกอยู่ในล้อมของพังพอนและถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้โง่เขลามัวแต่หลงใหลในอำนาจศักดิ์สิทธิ์จะทำให้วิบัติมาสู่ตนเอง